กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับรุ่นที่3นะครับของสุวรรณโอสถครับเจ้าของแบรนด์ปลาตามังกรนะฮะคุณเบียร์หรือคุณธนรัตน์สวัสดีครับ
ครับ
คุณเบียร์เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของสุวรรณโอสถหน่อยครับ
ได้ครับ ก็เริ่มจากรุ่นแรกนะครับรุ่นเรียกคุณปู่เรียกอากงแล้วกันนะครับ
อากง
ครับอากงนั่ง ชุกยุคเปลี่ยนแปลงการปกครองของเมืองจีนก็
ครับ
นั่งเรือจากสัวเถา
หนีคอมมิวนิสต์
ใช่ครับ
หรือว่าหนีความยากจน
น่าจะทั้ง
หรือทั้งคู่
น่าจะทั้งคู่ครับ
ครับ
ทั้งสองอย่างก็ มาที่ไทยเสร็จก็ไปเป็นลูกจ้างก่อนครับก็เป็นตามลูกจ้างของร้านอาหาร
ฮะ
ร้าน ก่อสร้างอะไรทั่วไปนะครับก็
หนักเบาเอาสู้
สุดท้าย ใช่ครับสุดท้ายก็มาเป็นลูกจ้างที่ร้านยา
ครับ
อยู่แถวจักรวรรดิ ครับ ตอนนั้นก็
ร้านยาจีนใช่ไหม
ใช่ฮะร้านยาจีนเลยครับทางอากงก็ค่อนข้างขยันครับและประกอบด้วยกับทางเจ้าของร้าน ไม่มีผู้สืบทอด
ครับ
ตัวแบรนด์สินค้าซึ่งตอนนั้นจริงๆแล้ว
เขาทำอะไรคือปกติร้านยาจีนเนี่ยอย่างแม่ผมไปซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกสมุนไพร
ครับ จะเป็นจัดยา
จั ดยาแล้วแม่ผมก็ซื้อมาแล้วก็มาจัดยาเป็นห่อๆแล้วก็ต้มกิน
มาให้เป็นห่อ ใช่ครับใช่ครับ
คือร้านนั้นคือขายยาสมุนไพรใช่ไหม
ก็เป็นจัดยาเป็นห่อด้วยแล้วก็มี ยาเป็นผลิตภัณฑ์เลยครับตัวนึง
หมายถึงว่าเขาเป็นสินแสเอง
ด้วยครับ
ผมไปหาแกแกก็ถามอาการผมแม่ผมแล้วก็จัดยาให้ผมต้มกิน
ใช่ครับใช่ครับ
กับขายยาส่ง
ใช่ครับ
ให้คนไอ้สินแสคนอื่นๆก็เอาซื้อ
ใช่ครับ
ขณะเดียวกันเขาก็มีแบรนด์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือแบรนด์ตัวตาปลามังกรนี่แหละครับ
หมายถึงว่าเป็นต้มเป็นห่อๆเงี้ยเหรอ
เป็นยาเม็ดเลยครับ
อ๋อเป็นยาเม็ดทำเป็นยาเม็ดแล้ว
ใช่ครับเป็นยาเม็ดลูกกลอนนี่แหละครับ
อ๋อดำๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วมียี่ห้อด้วยเหรอ
ก็ตาปลามังกรนี่แหละครับ
ครับ
ชื่อเอียงจิงอีครับเป็นยาบำรุง
อ่าฮะ ครับ
ครับก็ พอหมดยุคของเจ้าของร้านเสร็จแล้วไม่มีผู้สืบทอดต่อก็เห็นว่าอากงค่อนข้างขยันก็เลยมอบแบรนด์ ตัวปลามังกรเนี่ยให้กับอากงไปทำต่อ
ก็คือเจ้าของก็ไม่รู้ว่าแบรนด์หัวใจสำคัญของธุรกิจ
ใช่ครับใช่ครับใช่
<laughs> ขายได้นะ
ใช่ฮะใช่ครับ
แต่ไม่ได้ขายให้เลย
ใช่ครับให้เลยครับก็รักในตัวอากงด้วยครับก็อากงก็มา
อากงอยากได้ไหม
ตอนนั้นก็ น่าจะอันนี้ไม่เคยถามอากงนะ <laughs> แต่คิดว่าน่า
<laughs> คือให้เนี่ยเคยถามอากงถามว่าคุณให้ผมคุณถามผมด้วยว่าผมอยากได้ไหม
แต่ก็คิดว่าน่าจะอยากได้ก็ใช่ครับเพราะเขาพูดถึง
อยากได้ใช่ไหมเพราะก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะว่าอยู่ในร้านยาจีน
ใช่ครับ เพราะเขาสื่อให้ลูกหลานรู้ตลอดว่าเราได้แบรนด์มาจากที่นี่นะตรงนี้แสดงว่า
ครับ ตั้งเงี่ยอีเหรอ
เอียงจิงอีครับ
เอียงจิงอี
จิงอีเป็นยาบำรุง
ครับ
ซึ่งตอนนี้ที่จริงของบริษัทก็มียาตัวนี้ผลิตก็มีผลิตอยู่เหมือนกัน
เอาก็ตำรับนั้นก็มีเขาให้มาด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ก็มาด้วยก็จากนั้นก็เริ่มไปตั้งร้านยา
ออกหมายถึงว่าพอให้ปุ๊บออกเลย
ยังครับ
หรือเขาตายฮะ
ก็ไปทำไป
คือให้ตามมังกรมาแล้วกงก็ยังเป็นลูกค้าจ้างอยู่หรือออกเลย
ก็ออกมาทำธุรกิจของตัวเอง
อ๋อเอาเงินที่ไหนอ่ะ
ใช่ครับ ก็กู้หนี้ยืมสิน
อ๋อเอานี่หมายถึงว่าอากงทำมูลนิธิหรือว่าอะไรฮะให้คนกินฟรีกินฟรีนี่คือมูลนิธินะฮะ
ยังไม่ใช่มูลนิธิครับ <laughs> แต่นิสัยอากงเป็นอย่างนั้นใช่ครับใช่ครับ
ครับค้าขายไม่เป็นนะป่ะเนี่ย
ก็ อากงส่วนใหญ่จะค่อนข้างเน้นไปทางผลิตมากกว่า
อืมขายไม่เป็น
อาจจะยังขายไม่เป็น
ผลิตเก่งอืม
ใช่ครับใช่ครับ ก็ เริ่มมาก็คิดว่าเออจะทำอะไรดีก็เลยมาทำยาดีกว่าเพราะว่ายานี้แจกฟรี
อ๋อ
ก็ไม่มันไม่เหมือนอาหารนะฮะมากินฟรีมาได้แต่ยานี่ก็คงไม่กินฟรีกันบ่อยๆก็เลย
อืมเอาหมายถึงว่ากงขายอาหารก็ขายแล้วขายไม่รุ่งเพราะว่าคนกินฟรีก็ไม่จ่ายตังค์ก็ไม่กล้าไปทวงเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนยาเนี่ยอยู่ๆไม่เป็นอะไรจะมากินฟรีทำไมล่ะ
ใช่
ก็คิดว่าเอาละฉันผลิตยังไงก็คงไม่เจ๊งอ่ะ
อ่ะตัวนี้แล้วกัน ใช่ครับ
นะฮะ
ก็เริ่มมาผลิตยาตัวแรกก็มาตั้งมาซื้อ มา เป็นร้านประมาณ3ห้องอยู่แถววงเวียนใหญ่
โอ้เงินที่ไหนมาในเมื่อร้านอาหารเจ๊งครับ
ก็กู้หนี้ยืมสินมาเหมือนกันแหละครับก็
ครับครับ
เริ่มทำยาตัวแรกเป็นยาแก้ไอ
อืม
ตราปลามังกรเหมือนกัน
น้ำ ยาแก้ไอน้ำดำตาปลามังกร
ไม่ฮะเป็นยาเป็นเม็ดครับเหมือนเม็ดอมเป็นยาเม็ดอมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเป็นเม็ดอ๋อครับผมอืม
แต่ตอนนั้นก็เนื่องจากอากงเป็นคนผลิตแล้วค่อนข้างหัวแข็งนิดนึงคือยาต้องดีก่อน ก็ เนื่องจากเป็นยาแก้ไอเป็นยาอม
ครับ อ๋อแล้วมันขม
ถ้ารส ใช่ถ้ารสชาติมันไม่ได้ก็เลย
คนก็บ้วนทิ้ง
ใช่ครับก็เลยไปไม่ได้
ก็มันไม่ได้แก้ไอพอดีก
ใช่ครับใช่ค็รับ
ยังไอเหมือนเดิม
ใช่ครับก็เลยเขาเนื่องจากอากงเขาเป็นพ่อของทางอากงเนี่ยอยู่ที่เมืองจีนก็มีเป็นหมออยู่ที่นั่น
อ๋อเป็น อาทวด
ใช่ครับเป็นทวดของผมอีกที
คือพ่อของอากงอีกทีหนึ่ง
ก็ เริ่มแต่เริ่มเปิดร้านยาเสร็จปุ๊บก็เลยเริ่มเปลี่ยนมีสูตรยาหนึ่งเป็นตัวยาแก้ริดสีดวง
คือพ่ออากงส่งมาเหรอ
ไม่ครับเป็นคัมภีร์จากที่อากงหิ้วมาด้วยจากขึ้นเรือมาจากเมืองจีนด้วยครับ
อ๋อของพ่อของแก
ใช่ครับใช่ครับ
เอ อเพราะพ่อแกเป็นสินแส
ใช่ครับ
ครับ
ก็
ยาแก้ไอไม่สำเร็จก็เลยจะแก้ริดสีดวงแล้วทำไมต้องเป็นริดสีดวงล่ะ
ใช่ก็เริ่มมาตัวนี้ อากง
เป็น
อาจจะเริ่มเล็งเห็นอาจจะเป็นด้วยส่วนหนึ่งอันนี้ไม่เคยถามเหมือนกันเพราะว่าอากงทานเหล้าเยอะ
คงเป็นด้วย เพราะว่าประมาณคนไทยประมาณเกือบ 50% เป็นริดสีดวงนะแต่เขาจะไม่บอกว่าเป็น
ใช่จริงจริงๆคนเป็นเยอะ ใช่ครับใช่ครับ ก็ เริ่มผลิตตัวนี้ขึ้นมา ช่วงนั้นเป็นช่วง
ไม่ใช่สูตรของร้านนะแต่ที่ได้มาคือตาปามังกร
ไม่ใช่ครับเป็นสูตรของตัวเอง ใช่ครับ
แต่สูตรก็คือสูตรของพ่ออากงซึ่งเอาเป็นสินแสและแกเอาตำรามา
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ขายยาแก้ไอไม่ประสบความสำเร็จก็เลยมาขายริดสีดวงครับ
ใช่ครับใช่ครับก็เริ่มก็ปรับสูตรปรับอะไรให้เข้ากับ คนไทยทานก็ ประจวบกับช่วงนั้นคุณพ่อ เริ่มมาช่วยกิจการ
ครับ
รุ่นคือรุ่นที่สองนะครับคุณพ่อก็เริ่มเห็นว่าตัวนี้เป็นตัวที่สามารถน่าจะทำตลาดได้ก็เลยเริ่ม
ฮะ
มีโฆษณาบ้าง
ตอนไหนฮะพ่อมาช่วยตอนไหน
ตอน
ปีไหนจำได้ไหม
คือตัวยาริดสีดวงนี่ผลิต
เกิดปีไหนจำได้ไหม
เริ่มผลิตตอนปี23ครับก็ พอ เริ่มเข้ามาช่วย ก็มาดูอย่างตัวแพคเกจจิ้งนี้ก็เป็นมาตั้งแต่สมัยนั้นเหมือนกันแต่ว่า
ครับ อืม
ณตอนนี้คือเริ่มมีการปรับเปลี่ยนแล้วมีการปรับเปลี่ยน
อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนแล้ว
ปรับเปลี่ยนแล้วครับ
เมื่อก่อนเป็นอะไรฮะ
ก็เกิดก็เป็นฝา ขาวๆลายแต่ลาย ในขวดนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ครับเพราะคนจดจำ
ครับ
ตัวแพคเกจจิ้งได้
สมัยก่อนเนี่ย ก่อนหน้าจะมี ตาปลามังกรขึ้นมาแล้วคน เขากินอะไรอ่ะแก้ริดสีดวงอ่ะ
ณตอนนั้นมีอันนี้ที่เคยสอบถามคุณพ่อคุณพ่อบอกว่ามียาจากทางญี่ปุ่น
ฮะ ครับ
ตัวหนึ่งเขาเรียกยาคนดำ
ครับ
คนดำอันนั้นก็จะเป็นแก้ริดสีดวงเหมือนกัน
ครับ
ครับก็มีแล้วกันนะ
สมุนไพรไทยตอนนั้นยังไม่มาใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่บูมเท่าไหร่ครับ
ฟ้าทลายโจรอะไรยังไม่มายังไม่ฮิตใช่ไหม
ไม่มียังไม่มายังไม่มาใช่ครับใช่ครับ
เวลาพูดถึงสมุนไพรเนี่ยจีนจะดังกว่า
ใช่ครับ
อันนี้คือสมุนไพรจีนนะ
จีนครับ
ครับผม
ณตอนนั้นเป็นจีนแทบเกือบ 100%เกือบ100%
100% ครับ
ครับก็เริ่มทำตลาดก็มีโฆษณาบ้างอย่างตามที่
วิทยุหรือโทรทัศน์
ตอนแรกวิทยุก่อนแล้วก็มีนั่งเหมือนนั่งร
อ๋อ รถแห่
ถยาไปตามร้านตามร้านก็ไปฝากขายไปวางฝากขายให้ทางแล้วเขาช่วยเชียร์ล่ะให้ช่วยเชียร์
ตามราย ขายยาแผนปัจจุบันหรือไปแผนโบราณ
เขาขายทั้งสองแบบนะครับตอนนั้นทั้งแผนยาแผนโบราณ
ครับ
ก็ให้เขาช่วยเชียร์แล้วก็เริ่มมีโฆษณาในสนามมวยบ้าง
อืม
จนเริ่มติดจนที่คนเริ่มรู้จักก็คือตัวโฆษณาที่โทรทัศน์
อ๋อ
ที่สโลแกนว่าก็ลมมันเย็น
ก็ลมมันเย็นมาจากไหนอยากรู้จังเลยทำไมกล้ายิงโฆษณาทีวีแพงนะ
ก็ตอนนั้นคุณพ่อน่าจะก็ลองเนื่องจากยอดมันกระเตื้องขึ้นเพราะ
ครับ
ในระดับหนึ่ง
อืม
ก็เลยอาจจะลองวัดดูว่าโอเคลองให้คนรู้จักก็ตุ้มทีเดียวเลยแล้วดูว่าเป็นยังไงปรากฏได้ผลตอบรับดี
ครับอ่าฮะ โอ้เป็นไงฮะยิงไปแล้วเป็นไง
ก็จน ห้องแถวที่ผลิตอยู่ไม่ทัน
ถล่มทลายไหม อ๋อเมื่อก่อนนี้คือเป็นห้องแถว2ห้อง
สามประมาณ3 ห้องใช่ครับ
3 ห้องแล้วผลิตในห้องแถวนั้นนะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับก็ไม่ทัน
ก็ผลิต ไม่ทันคือยอดถล่มทลาย
ก็เริ่มขยาย ก็ในระดับหนึ่งครับในระดับหนึ่งก็เริ่มขยายโรงงานไปที่
ครับ
จังหวัดอยุธยาอำเภอวังน้อย
ครับ น้ำท่วมไหมฮะตอนนั้นปี54
ท่วมครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยครับแต่พอดี ตัวโรงงานผมยกสูงขึ้นหน่อยหนึ่งก็ยังโดนไม่เยอะเท่าไหร่
ครับครับ ครับ
ก็มีบ้างพวกสมุนไพรพวกอะไรก็โดนไปบ้าง
ครับก็คือว่าสุวรรณโอสถเนี่ย สร้างตัวเองมาจากยาบรรเทาริดสีดวงตาปลามังกร
ใช่ครับ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยครับ
ตัวเดียวเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
ยอดขายสมัยนั้นก็
สมัยก่อนนี่ไปฝากตามร้านนี่ขายได้โหลหนึ่งก็ดีใจมากครับโหลหนึ่งร้าน
เยอะ ร้านละโหลหรือว่าทุกร้านนี่ขายได้โหลเดียว
ละโหลร้านละโหลนี่ก็ดีใจมากครับ
ร้านละโหลนะ
<laughs> ถ้าร้านโหลนี่อาจจะอยู่ไม่ได้
<laughs> ทำไมอ่ะอ๋อก่อนไม่ก่อนออกทีวีใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
คือก่อนออกทีวีเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยขาย12 กล่องเนี่ย
ขวด ครับ
ดีใจมากแล้ว
ใช่ครับ
แล้วทั้งประเทศนี่ขายกี่ล้านนะ
ตอนนี้
รู้ไหม ตอนโน้นนะ
ไม่ถึงร้าน น้องร้านครับ
ถึงพันล้านไหม
น่าจะไม่ถึงน่าจะไม่ถึง
ร้านค้านะพันร้านค้าไม่ถึงใช่ไหม
น่าจะไม่ถึงครับ
หลักร้อยร้านค้าใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่พอเวลาที่ออกทีวีแล้วเนี่ยมันเพิ่มเท่าไหร่
เดือนหนึ่งก็หลักดูในหลักไม่เกินพันโหล
พันโหล
ไม่เกินพันนะครับ ก็พอโฆษณาก็เริ่มขยับไป2,000
ครับ
3,000
3-4 เท่า
ใช่ครับใช่ครับจนผลิตไม่ทันก็เลย ย้ายไปผลิตที่
ย้ายโรงงาน เพื่อผลิตแต่ยาบรรเทาทุกดวงตาปลามังกรอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วเป็นไงฮะแล้วมันพัฒนายังไงบริษัท
ก็พอไปถึงยุคนั้นเสร็จคุณพ่อตอนนั้นสมัยคุณพ่อยังอยู่ยังบริหารอยู่
ครับตอนนี้ไม่ได้บริหารแล้วเหรอ
พอ ตอนนี้ไม่ได้บริหารเลยครับเป็นผมบริหารแทนหมด
อ๋อฮะ ครับครับ
ก็
ยุคพ่อกับยุคกงต่างกันยังไง
อย่างสมัยอากงเขาจะเน้นที่ ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะ เน้นการผลิต
ผลิต แก๊งผลิตแก๊งผลิต
เน้นคุณภาพใช่ครับใช่ครับแต่ยุคพ่อนี่จะเน้น
การตลาด
ใช่เข้ามามีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะ
เน้นแบรนด์ไหมสร้างแบรนด์ไหม
เน้นแบรนด์ด้วยครับ จริงๆคนจำเราได้ตอนแรกนี่ไม่ได้จำว่าปลามังกรครับเขาจำว่าลมมันเย็น
ครับลมมันเย็น จำสโลแกน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับจนมาถึงยุคผม ที่จริงคนจะยังจำว่าลมมันเย็นอยู่
ครับ
ผมก็พยายามปรับ ให้คนจำที่ตัวแบรนด์ มากขึ้น
คุณธนรัตน์เข้ามายังไงอ่ะ คุณ
ตอนแรกที่จริง
เรียนอะไรมา
ผมจบสายวิทยาศาสตร์จบเคมีครับ
ครับ
แล้วก็จบปริญญาโทโพลิเมอ
ไม่ได้จะเกี่ยวกันเลยนะแล้วไปเรียนทำไมพวกนั้นในเมื่อเรามีร้านขายยาจีน
ร์ซึ่งไม่เกี่ยวครับ ทำ จริงๆตอนแรกไม่ได้อยากมาทำ
ครับมีลูกคนเดียวเป็นลูกคนเดียวป่ะ
เป็นลูกมีลูกสี่คุณพ่อมีลูกสี่คนครับแต่ผมเป็นคนโตครับ
คุณเป็นคนที่เท่าไหร่ ก็ต้องมาอยู่แล้วนี่
ก็คือเป็นหลานคนโตเป็นหลานคนโตตอนแรกพยายามชิ่งหนีฮะ พยายามไปทำที่อื่นไปฝึกงานที่อื่นไปทำที่ระยอง
ทำอะไรโพลิเมอร์
โพลิเมอร์โพลิเมอร์มันเป็นพลาสติกใช่ครับแต่ผมไปอยู่โรงงานผลิตยางรถยนต์
โรงงานปิโตรเคม ครับ
ซูมิโตโม่ครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับก็เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นมันเราเหมือนสนุกกับสิ่งที่เราเรียนสิ่งที่เราอยากทำอยู่ จนวันหนึ่งคุณ ทางบ้านทั้งอาม่าทั้งคุณพ่อก็โอเคนะ โทรมาว่าเออน่าจะเริ่มกลับมาช่วยที่บ้านได้แล้วนะ
ครับ
ผมก็ตัดสินใจอยู่ หลายวันอยู่เหมือนกันก็ เนื่องจากยังไงหนีไม่พ้นครับเพราะเป็นหลานชาย
ลูกชายคนโต
ลูกชายคนโตและเป็นหลานคนโตด้วย
หลานชายคนโตแล้ว
ใช่ครับ
อีก3คนนี้เป็นผู้หญิงหมดเลยเหรอ
เป็นน้องสาวสองคน
แล้วน้องชายคนเล็ก
น้องชายคนเล็ก
นะนั่นก็ยังเด็กอยู่
ใช่ตอนนั้นยังเด็กอยู่ครับแต่ตอนนี้น้องชายมาช่วยที่โรงงานแล้ว
ครับครับ ฮะฮะ ครับ
ก็เลยโอเคเข้ามาทำ ก็พอเข้ามาทำเสร็จปุ๊บก็เข้ามา
ตอนนั้นสภาพ
อย่างแรก
บริษัทสุวรรณโอสถเป็นยังไงครับ
ครับ เข้ามาไม่เป็นระบบเลยครับ ไม่มีระบบจัดการอะไรทั้งสิ้น เน้น
ไม่หมายถึงว่ายอดขายเป็นยังไง แบรนด์ปลามังกร โอเคไหม
ก็กลับมาตอนแรกช่วงแรก ก็มาดูแบรนด์ก่อนเหมือนกันว่าโอเคพยายามจะ
ข้างในมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
จริงๆมี
นอกจากตัวเนี่ยบรรเทาริดสีดวงแล้วเนี่ย
จริงๆมีเป็น10ตัวเลยครับเป็น10ตำรับ
แล้วเวลาเราโตมาจากตัวนี้ใช่ไหมมันขยายยังไง อันนี้ก็จะเป็นปัญหาเด็กเกิดมารวยเนี่ยนะฮะกับเด็กที่เกิดมาจนเนี่ยเวลาสืบทอดกิจการก็จะไม่เหมือนกัน ท่านผู้ชมครับผมกำลังคุยกับทายาทของสุวรรณโอสถครับ เจ้าของแบรนด์ตาปลามังกร หรือบางคนเนี่ย จำโฆษณาได้ว่าทำไมไม่นั่งล่ะก็ลมมันเย็นนะฮะมันก็ลิซิดวงนะฮะ ก็เริ่มต้นนี่ก็เราก็โตมาจากยาเม็ดบรรเทาลิซิดวงทวารหนักตราปลามังกร
ใช่ครับ
นะฮะแล้วมันขยายสินค้าออกมาได้ยังไงเยอะแยะ
ก็เรา พอผมเริ่มเข้าไปทำ
ครับ
ก็เริ่มใช้วิทยาศาสตร์ เข้ามาจับค่อนข้างเยอะเพราะสมัยคุณพ่อนี่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อาจจะไม่ถึงแต่เขารู้ว่าตำรับ
พ่อเรียนมาไหน
คุณพ่อ
เรียนด้านไหน
จบป .4 เลยครับ
ครับ
จบป .4 เลยฮะไม่ได้เรียน
ก็เรียนจากอากง
ใช่ครับ ก็สืบทอดกันมา
ครับ
แต่อันนั้นคือรู้ท่าตำรับรู้ตัวผลิตภัณฑ์
ครับ
แต่พอรุ่นผมกับน้องผมเข้ามาเนี่ยก็เริ่มเอาวิทยาศาสตร์ เข้ามาจับค่อนข้างเยอะ ก็ดูว่าสารสำคัญที่เหมาะ หรือว่าตัว ตรวจเชื้อ
อือ
ความปลอดภัยของผู้บริโภคเพื่อสร้าง ความเชื่อมั่น
มาตรฐาน
ใช่ครับให้กับ
จากเดิมทำหลังบ้านเหรอ
เราเดินตอนแรกสุดนี่ทำอย่างที่บอกเป็นห้องแถวก็คือข้างหลังห้องแถวแต่ตอนนี้เรามาทำที่โรงงาน
ครับ ได้อย.
ก็ ได้อย.ครับตอนแรกเป็นอย.ครับแต่ว่าตัวมาตรฐานเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีการควบคุมว่าต้องเป็น
ครับ
GMP
GMP ยังไม่ได้ GMP
ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ตัวสมุนไพรเนี่ยที่จริงก็ยังไม่ควบคุมแต่ว่าน่าจะเริ่มใช้อีกประมาณสัก
ครับ
4-5 ปีข้างหน้าแต่เราเริ่มทำก่อน
เรียกว่าทำได้ GMP ก่อนเลย
ใช่ตอนนี้เรา GMP เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ก็เพราะนั้นมั่นใจในตัว ความสะอาดหรือมาตรฐานได้
ครับ ครับ
นะครับก็เราเริ่มเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาจับ แล้วก็สื่อสารกับผู้บริโภคมากขึ้นแต่ที่คุณพ่อเนี่ยเขาจะสื่อสารกับทางเฉพาะ
ทีวี
ทีวีแล้วก็ผ่านทางที่พวกหยี่ปัวซาปัวที่ขาย
ทำ CRM
ใช่ครับถึง
คือทางสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า
ใช่ครับใช่
และให้ยี่ปัวซาปัวเชียร์
ช่วยเชียร์ ใช่ครับ
แต่ว่ายี่ปัวซาปัวมันก็มีคนแบบนี้ซัพพลายเออร์เป็นร้อยเลย
ใช่ครับ
ก็มาเอาใจ
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ค่อนข้างถ้าเกิดพูดถึงเรื่องเชียร์แล้วค่อนข้างน้อยแล้วครับเราก็เลยเห็นว่าน่าจะสื่อสารถึงตัวผู้บริโภคหรือ end user
ครับ
โดยตรง
ฮะ
มากกว่าก็เริ่มมีการเอาสื่อโซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดีย
เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เหมือนกับการให้ความรู้เพราะว่าณปัจจุบันคนที่อยากใช้สมุนไพรมีเยอะครับ
ครับ
เราพยายามสื่อสารกับทาง end user มากขึ้นก็มีการใช้โซเชียลมีเดียก็บางทีก็มีคนเข้ามาถามแล้ว
ครับ ชื่อ Facebook ชื่อมี
Dragon Facebook slash dragonfishherb
ดากอนฟิชเชอร์ก็ตาปลามังกร
com ก็คือมังกรและก็สมุนไพรครับ
ครับ
ครับก็มีคนเขาสนใจแล้วก็
คอนเทนต์นี่มีอะไรบ้าง
แต่เราให้ความรู้มากกว่าอย่างที่ริดสีดวงเกิดขึ้นได้ยังไง
ยานี่ห้าม ครับ
ทำอย่างไรถึงเกิดทำให้เกิดริดสีดวง แล้วมีสมุนไพรตัวไหนหรือการกินอาหารประเภทไหนที่เข้าไปช่วย บรรเทาหรือช่วยลด
ครับ ครับ
เราสมมติอาทานแครอ
ครับ
ทดีเพราะมีเบต้าแคโรทีนเยอะแต่ทานมากๆตัวก็จะเริ่มเหลืองเริ่มอะไร
ครับ ครับครับ อันนี้ก็จะไม่ได้แต่ว่าคนที่เป็นสินแสเนี่ยเขาก็จะรู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าจะใช้เท่าไหร่
ปริมาณเท่าไหร่อะไรยังไง ก็ ใช้สื่ออย่างที่บอกคือใช้สื่อโซเชียลมีเดียเข้า มาสร้างความรู้ ดึงคนที่ อยากจะทานแต่ยังไม่กล้าทานเขาเริ่มเสพ ข้อมูลขึ้นมาเรื่อย
กลุ่มไหนล่ะ
ๆตอนนี้ผมเน้นไปทาง
ที่บริโภค
ตอนนี้ที่จริงอย่างรุ่นยุคผมเนี่ยจะมีรุ่นของคุณพ่อเขาที่ทานอยู่แล้วแนะนำใช่ครับก็แนะนำอยู่แล้วก็ยังทานอยู่
สัก 40 ปลายๆ50 กว่า ก็ยังกินอยู่แล้วกินยาจีนตั้งแต่รุ่นนี้อาจจะกินยาจีน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วลูกนี่ก็ไม่เอาแล้วกินยาฝรั่ง
ใช่ครับเพราะเขาบอกขมอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ทานแล้ว
นะฮะ ฮะอันนั้นก็ยาหม้อนะก็ต้ม
ใช่ใช่ ใช่ครับพอรุ่นอายุน้อยกว่าผมลงไปเนี่ยก็เริ่มไม่รู้จักแล้ว
ฮะก็กินพวก
เริ่มว่าลูกกรกิน
ยาเม็ดไป
เพราะตัวข้อมูลบางทีเราสื่อไปมันต้องมาจากต้นตอจริงถึงจะเข้าใจได้
ทีมงาน ได้ผลไหม
ได้ผลครับก็คนเห็นมากขึ้น มีคนสอบถามเข้ามามากขึ้น เราก็พยายามสื่อสารและตอบ
รุ่นที่3เนี่ยแล้วคุณขยายตัวยังไง
ก็เริ่มจากที่ตอนแรก
คุณขยายตัวขึ้นเยอะไหมตั้งแต่คุณเข้ามาเนี่ย
ก็เริ่มปรับส่วนใหญ่แล้วปรับภายในองค์กรครับ
ครับ
ก็เริ่มปรับระบบการจัดการทั้งหลายแหล่แล้วก็อย่างที่บอกคือปรับ จากที่ไม่มี GMP เข้ามาสู่ระบบที่มี GMP เพื่ออย่างแรกที่ผมมองคือผมจะขยายตลาดไปทางต่างประเทศ
ครับครับ AEC
ใช่ครับซึ่งเขา request อยู่แล้วว่าต้องเป็น GMP
ครับ
ถึงจะสามารถเข้าประเทศเขาได้
ครับ
อย่างที่สองก็คือ เพิ่มความเชื่อมั่น
ครับ
ให้ทางลูกค้าด้วยว่าเห็นว่าโอเคเรามีมาตรฐานการผลิตที่ถูกต้องนะ
ครับ
ดึงกลุ่มที่ อยากจะทาน สมุนไพรแต่ยังไม่แน่ใจเข้ามาให้มากขึ้น
ครับ สมุนไพรมันของไทยมันเข้ามาแข่งเยอะนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้
จริงๆเราอยากปรับให้ใช้สมุนไพรไทยมากขึ้น
ใช่ไหมฮะ ครับ
แต่ว่าตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ย เรายังไม่สามารถ
ผสม
เขาเรียกว่ายังไม่สามารถปลูก
ครับ
บางตัวได้อยู่ แต่ตอนนี้ก็มีมากขึ้นครับ
ครับ
มีมากขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้เรามีมาตรฐานอย่างของผมเป็น GMP ใช่ไหมครับแต่ก่อนหน้าผมจะเป็น
ครับ
GAP
ครับ
ซึ่งตัว GAP ตอนนี้ ทาง ผู้ประกอบการเนี่ยค่อนข้างต้องการค่อนข้างเยอะด้วยแต่ว่ายังน้อยอยู่
ครับ ครับ
ถ้าเกิดทำให้เป็นระบบจริงๆก็น่าจะต้อง
ขยายโรงงานขยายผลิตภัณฑ์เนี่ยแล้วเรื่องการเงินเราจัดการยังไงครับ
แน่นอนครับการลงทุนก็ต้องมีเรื่องของ
ใช้เงิน
แบงก์
หมุนเวียนหรือว่ากู้ครับ
ก็ใช้เงินสินเชื่อ
ครับ
จากทางกสิกรครับ
KSME
ใช่ครับ
เวลาคุณเลือกธนาคารเนี่ยคุณเลือกยังไงอ่ะ
ก็
เพราะว่ามันมีเงินทุกๆธนาคารเลยนะ
ครับใช่
ก็แบงก์ก็เหมือนกันสินเชื่อกี่ล้านก็ให้ก็เป็นเงินเหมือนกันถ้าทุกแบงก์ให้คุณเนี่ยทำไมคุณเลือก KSME
ทางกสิกรนี่ค่อนข้าง
เขามาหาเราเราไปหาเขา
จริงๆเขามาเสนอตอนแรกเขามาเสนอก่อนแต่ว่าผมยังตอนนี้ยังไม่ได้ลงทุนอะไร
ครับ ครับ ครับ
พอเริ่มลงทุนเราก็เลยเริ่มไปคุยกับเขา
ครับ
เขาให้คำปรึกษา
เขาคือเขามาเป็น partner เราปะ
ใช่ใช่ครับเหมือน
เหมือนกับว่าอ่ะเฮ้ยคุณอย่างนี้คุณทำอย่างนี้คุณควรจะไปอย่างนี้ปะ
ใช่ครับเหมือนให้สินเชื่อไปด้วยแล้วก็เหมือนพัฒนา
ครับให้เราแข่งขันได้
ใช่ไปด้วยและลดต้นทุนในบางจุด
ครับ
ด้วยก็ให้คำปรึกษา ในหลายๆเรื่อง
ก็เป็น
แล้วก็เลยเลือกทางกสิกร
สินเชื่อหลัก
ใช่ครับ
สุวรรณโอสถจากนี้ไปให้เป็นอะไร
ให้ภาพเป็นเหมือน ยาที่ ทันสมัยและเข้าถึงคนได้มากขึ้น
แต่ภาพสุวรรณโอสถยังเป็นตัวนี้อยู่นะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆพูดตรงๆคนไม่รู้จักสุวรรณโอสถ
ครับ
คนรู้จักว่าอ่ะปลามังกรเนี่ยคนเวลาพูดถึงปลามังกรเนี่ยคนจะนึกว่าลมมันเย็น
ปลามังกร ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้พอมันโฟกัสตรงนี้ แต่คุณมีเยอะแล้วไงตอนนี้คุณมีอาหารเสริมคุณมีอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แต่ตัวนี้เป็นว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัว cash cow เป็นตัวที่ทำเงินหลัก
ครับ
แต่ณวันนี้มันมีตัวอื่นๆที่ล้อมขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้
ใช่ครับ
จะทำยังไงให้คนขยายความรับรู้เป็นโจทย์ที่คุณธนรัตน์เนี่ยจะต้องท้าทายนะ
ครับ
เอาละฮะ คุณธนรัตน์เชิญฝาก
ก็
ปลามังกรครับผม
ครับก็ฝาก ในทายาทรุ่นที่3ของในแบรนด์ต่างๆนะครับก็ ผมเข้าใจว่ามันเป็นการยากที่จะสื่อให้รุ่นที่2เนี่ย เข้าใจ ในความคิดความหมายของรุ่นที่3นะครับแต่ว่าลองกล้าปรับเปลี่ยน นะครับ โดยใช้ สื่อ ต่างๆอย่างสื่อโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยครับรุ่นที่2นี่รับรองเขาค่อนข้างไม่รู้จักแน่แต่ว่าการสื่อสารถึงคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยอยากให้เข้าถึง ตัว end user ให้มากๆขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากครับ
สำหรับรุ่นที่3เนี่ยมันมีความเชื่อกันว่าธุรกิจเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่เกิน3รุ่น เพราะว่ารุ่นแรกเนี่ยอากงเนี่ยมาในช่วงเวลาที่ยากลำบากยากจน แล้วก็ลูกของอากงเนี่ยนะฮะ ก็เห็นอากงในช่วงเวลาที่อากงยากจนอยู่ ในรุ่นที่3เนี่ยเกิดมาเป็นหลานอากงและเป็นลูกของพ่อลูกของป้ามาเนี่ยนะฮะก็จะเห็นพ่อแม่และปู่เนี่ยในช่วงเวลาที่ร่ำรวย อันนี้ก็จะเป็นปัญหาเด็กเกิดมารวยเนี่ยนะฮะกับเด็กที่เกิดมาจนเนี่ยเวลาสืบทอดกิจการก็จะไม่เหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า disruption ฝรั่งเรียกว่า disruption นะมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคนเลยเพราะฉะนั้นรุ่นที่3จะเป็นรุ่นที่สำคัญมากถ้ารอดไปได้ก็ไปถามรุ่นที่4ต่อวันนี้ขอบพระคุณคุณธนรัตน์มากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กด subscribe ช่อง K SME วาไรตี้ธุรกิจฟิตไอเดียไว้เลย เพราะทำธุรกิจ SME ต้องหมั่นบริหารไอเดียให้ฟิตเสมอ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ